ครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่าน ประชาชนโดยทั่วไปรวมถึงท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับพบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพู ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ในชื่อ M Property หรือช่องทาง YouTube และ TikTok ในชื่อ M Property ก็ตามนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของสิ่งที่มักเข้าใจผิดนะครับในการประชุมใหญ่นะครับที่เกี่ยวกับการนับองค์ประชุมรวมถึงการนับคะแนนเสียงของหมู่บ้านจัดสรร รวมตลอดถึงทาง คอนโดนะครับ อันนี้ในคลิปนี้ขอเป็นในส่วนของทางหมู่บ้านจัดสรร นะครับซึ่งจะมีสองลักษณะนะครับในของหมู่บ้านจัดสรรมีลักษณะ ในวันจัดตั้งกับภายหลังการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลแล้วนะครับใน ขณะจัดตั้งหรือก่อนการจัดตั้งการนับองค์ประชุมและการนับคะแนนเสียง นะครับนับจาก แปลงที่ดินจัดสรรนะครับก็คือ ปัจจุบันต้องเรียกว่าบ้านจัดสรรนะครับจริงๆแล้วเราต้องอิงตามกฎหมายหลักก็คือมันมาจากที่ดินนะครับดังนั้นตัวบ้านจัดสรรเองเป็นส่วนควบกับที่ดินนะครับทรัพย์ประธานคือที่ดินดังนั้นก็ถือเอาแปลงโฉนดที่ดินเป็นหลัก นะครับมีแปลงโฉนดที่จำหน่ายให้กับผู้ซื้อกี่แปลง นะครับก็นับเป็นจำนวนทั้งหมดที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าประชุมนะครับก็นับจำนวนแปลงโฉนดหนึ่งโฉนดถือว่าเป็นหนึ่งรายหนึ่งคะแนนเสียงนะครับในส่วนของ การประชุมในส่วนของการจัดตั้งหรือเสวนาซึ่งเกิดก่อนการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนับองค์ประชุมและนับคะแนนเสียงที่ถูกต้องนะครับในส่วนของ ก่อนสถานะเมื่อเป็นนิติบุคคลอันนี้ก็จะมาดูสถานะที่สอง พอจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแล้วนะครับหรือจะจัดตั้งเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายอื่นก็ได้เนื่องจากใน พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินมาตรา สี่สิบสี่ นะครับก็เปิดช่องนะครับว่า ไม่ได้บังคับทางผู้ซื้อบ้านจัดสรรนะครับว่าจะจัดตั้งเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรอย่างเดียวนะครับสามารถจัดตั้งเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายอื่นได้อย่างเช่น จะตั้งเป็นสมาคมเหมือนในยุคแรกๆก่อนพระราชบัญญัติฉบับนี้บังคับใช้ก็เป็น อาอาจจะเป็นสหกรณ์เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับหรือบางส่วนก็มีการจัดตั้งเป็นสมาคมที่พักอาศัยหรือสมาคมและตามด้วยชื่อหมู่บ้านหรือชื่อโครงการนะครับก็จะเป็นยุคแรกๆก่อนที่พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับนี้บังคับใช้นะครับซึ่งก็ต้องไปอ้างอิงกฎหมายว่าด้วยนิติบุคคลประเภทนั้นนะครับรวมถึงอาจจะไม่มีสภาพบังคับเนื่องจาก หากเป็นนิติบุคคลประเภทอื่นก็ต้องไปอิงตามกฎหมายหลักแต่หากเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแล้วย่อมมีสภาพบังคับตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับซึ่ง อย่างที่ผมได้เกริ่นนำมาในหลายๆคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือขณะนี้เป็นกระบวนการในการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน ซึ่งจะเป็นฉบับที่สาม นะครับขณะนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งได้ผ่านการพิจารณาในวาระที่หนึ่งของรัฐสภาไปแล้วนะครับเมื่อคณะกรรมการพิจารณาในรายละเอียดของร่างแก้ไข เพิ่มเติมนะครับพระราชบัญญัติฉบับที่สามนี้เสร็จสิ้นนะครับหรือในกรณีที่มีกรรมาธิการบางส่วนขอแปรยติหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอแปรยติไว้นะครับก็จะต้องมีการนำเสนอเข้าสู่ รัฐสภานะครับเพื่อพิจารณาและรับรองในวาระที่สองและวาระที่สามถัดไปนะครับซึ่งผู้ที่สงวนคำแปรยติไว้สามารถที่จะอภิปรายนะครับต่อรัฐสภาได้นะครับ จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการในการ ทูลเกล้านะครับ ถวายต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระปรมาภิไธยและประกาศบังคับใช้ต่อไปนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายอันนี้ก็ย้อนกลับมานะครับในส่วนที่ พอจัดตั้งเป็นนิติบุคคลแล้วการนับคะแนนเสียงนะครับการนับองค์ประชุม ก็จะถูกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ส่วนนี้ถูกกำหนดไว้ในกฎกระทรวงว่าด้วยการขอจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบและการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งมีอำนาจบังคับโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินมาตราหกประกอบกับมาตราสี่สิบห้าวรรคสองที่กำหนดไว้ว่าการขอจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบและการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรให้ถือตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับในมาตราสี่สิบห้าวรรคสองส่วนมาตราหกเป็นการกำหนด อำนาจนะครับของผู้ที่รักษาการ ตามพระราชบัญญัตินี้นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับและมีอำนาจในการออกกฎกระทรวงตามที่กำหนดไว้ในมาตราหกนะครับก็ถือว่าเป็นอนุบัญญัติที่มี ลำดับศักดิ์นะครับ ลำดับชั้นของกฎหมายรองมาจากพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับส่วนข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ก็เป็นลำดับที่รองจากกฎกระทรวงดังนั้น ความในข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรจะขัดหรือแย้งกับความในกฎกระทรวงและพระราชบัญญัติไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องมาดูก่อนว่าในกฎกระทรวงกำหนดไว้ในหมวดที่สองเกี่ยวกับเรื่องการบริหารนิติบุคคลซึ่งเป็นเรื่องที่กำหนดไว้เกี่ยวกับการประชุมใหญ่ นะครับดังนั้นในส่วนของการประชุมใหญ่ก็จะมี หลายๆคลิปที่ผมได้ได้มีการจัดทำไว้แล้วนะครับการประชุมใหญ่มีสองประเภทการประชุมใหญ่ที่กฎหมายบังคับก็คือการประชุมใหญ่สามัญ ประจำปีนะครับซึ่งกฎหมายบังคับไว้ว่าจะต้องจัดประชุมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับและการประชุมประเภทที่สองเขาเรียกว่าการประชุมใหญ่วิสามัญเป็นการประชุมที่นอกเหนือจากการประชุมใหญ่ปกตินะครับซึ่งผู้มีอำนาจในการเรียกประชุม นะครับก็ถูกกำหนดไว้ในข้อสิบเอ็ดของกฎกระทรวงนะครับซึ่งในข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็จะล้อความจากในกฎกระทรวงนี้นะครับไปกำหนดไว้ในข้อบังคับนะครับก็จะใช้ โดยหนึ่งก็คือผู้ที่มี สิทธิ์ในการเรียกประชุมวิสามัญก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรร หรือสองก็คือ สมาชิกนะครับ จำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้านะครับของจำนวนสมาชิกทั้งหมด นะครับหรือในกรณีที่ข้อบังคับมีการกำหนดจำนวนแปลงของสมาชิกที่มีจำนวนเท่ากับหนึ่งในห้าไว้นะครับก็ใช้บังคับตามนั้นนะครับโดยหลักการนะครับเมื่อล้อมาในข้อบังคับจะต้องใช้คำว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดหรือเขียนว่าเป็นจำนวนรายที่มีตัวเลขเทียบเท่าหรือเท่ากับจำนวนหนึ่งในห้านะครับ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการร้องขอต่อคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรเพื่อให้เรียกประชุมใหญ่วิสามัญนะครับอันนี้ก็เป็นการทบทวนจากในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับการประชุมใหญ่นะครับอันนี้ก็มาดูในส่วนที่เป็นหัวเรื่องในวันนี้ก็คือการ นับ องค์ประชุมและการนับคะแนนเสียงเอ๊ะต้องรู้ก่อนว่าการประชุมจะเกิดขึ้นได้นะครับมันจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับก็คือผู้ที่ มีสิทธิ์ในการเข้าประชุมนะครับในส่วนของของหมู่บ้านนั่นก็คือเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน นะครับที่เป็นที่ตั้งของบ้านจัดสรรนั่นเองมีชื่ออยู่หลังแปลงโฉนดอันนี้เป็นผู้มีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ก็ก่อนการประชุมก็จะมีการลงทะเบียนของผู้ที่รับผิดชอบเอาไว้สำหรับที่มาแสดงตนนะครับถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เองไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะพกเฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองมาแสดงณจุดลงทะเบียนนะครับว่าชื่อตรงกับทะเบียนรายชื่อไหมนะครับเมื่อตรวจสอบว่าถูกต้องก็ลงชื่อนะครับในช่องที่ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับและผู้ที่สามารถเข้าประชุมได้ เป็นประเภทที่สองนั่นก็คือ ผู้ที่รับมอบฉันทะนะครับก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ว่า จำนวนสูงสุดที่รับมอบฉันทะของหมู่บ้านจัดสรรเป็นจำนวนกี่รายนะครับเป็นคนละเคสหรือคนคนละกรณีกับนิติบุคคลอาคารชุด นะครับซึ่งในอาคารชุดจะถูกกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติอาคารชุดว่าจะสามารถรับมอบฉันทะได้ไม่เกินสามรายนะครับในส่วนของหมู่บ้านนี้ไม่มีบทบัญญัติในตัวของตัวพระราชบัญญัติเองนะครับแล้วก็คงจะไปอาศัยเทียบเคียงอย่างยิ่งกับทางอาคารชุดก็คงจะไม่ได้นะครับดังนั้นมันอยู่ที่หนึ่งกระบวนการในการตกผลึกกันนะครับในที่ประชุมใหญ่ในการจัดตั้งนิติบุคคลเมื่อมีการตรวจร่างก่อนที่จะนำเสนอ เพื่อจดทะเบียนนิตินะครับมันก็ต้องมีข้อบังคับเนี่ยก็ต้องกำหนดไว้ว่าจะมีการกำหนดจำนวนของผู้ที่ มอบฉันทะและรับมอบฉันทะไว้หรือไม่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการกำหนดไว้ ก็สามรายบางทีก็ล้อมาจากหอคอนโดนะครับแต่จริงๆแล้ว ในส่วนของผมเองในฐานะวิทยากรนะครับผู้ให้องค์ความรู้นะครับผู้ที่ไปจัดเสวนาให้จัดประชุมใหญ่ให้ ตรงนั้นครั้งในกระบวนการเสวนาก่อนจัดตั้งและการจัดตั้งนิติบุคคล นะครับก็ต้องให้องค์ความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชนทั่วไปนะครับจะได้เข้าใจตรงกันก่อน นะครับในส่วนของ ย้อนกลับมานะครับในส่วนของการนับองค์ประชุมนะครับการนับองค์ประชุมเกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะเริ่มการประชุมนะครับไม่ว่าจะเป็นของหมู่บ้านและคอนโดเนื่องจากจะต้องมีการตรวจสอบว่าผู้มาประชุมมีจำนวนตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับ หรือบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับซึ่งในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรในเมื่อคงสถานะเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและ มีการจดทะเบียนแล้วนะครับก็ต้องไปถือบังคับตามข้อสิบสามของกฎกระทรวงนะครับ โดยอาศัยอำนาจตามมาตราหกประกอบมาตราสี่สิบห้าวรรคสองซึ่งกำหนดไว้ว่า องค์ประชุมใหญ่จะต้องมีสมาชิก มาประชุมนะครับและมีจำนวนเสียงรวมกันไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนเสียงลงคะแนนทั้งหมดของสมาชิก เว้นแต่ข้อบังคับจะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นดังนั้นในตัวกฎกระทรวงกำหนดให้ใช้หนึ่งในสามของจำนวนเสียงลงคะแนนของสมาชิกที่มาประชุม นะครับ หรือข้อบังคับจะไปกำหนดเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นกำหนดเป็นจำนวนรายหรือจำนวนแปลงของสมาชิกอาจจะกำหนดน้อยกว่าหนึ่งในสามก็ได้นะครับเนื่องจาก จากสภาพความเป็นจริงการเรียกประชุมและมีผู้มาประชุมหนึ่งในสามเป็นไปได้ยาก มีน้อยแห่งนะครับที่จะครบองค์ประชุมและสามารถดำเนินการประชุมได้โดยการจัดประชุมครั้งเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ครบและต้องเรียกประชุมเป็นครั้งที่สองนะครับก็จะทำให้ทางผู้ซื้อรวมถึงนิติบุคคลต้องเสียประโยชน์เพราะหนึ่งการเรียกประชุมแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่าย นะครับทั้งในส่วนของการเตรียมการเอกสารการประชุมค่าใช้จ่ายในการส่งเอกสารไปยัง ผู้ซื้อนะครับในฐานะสมาชิกเป็นต้นนะครับ และ การนับคะแนนเสียงนับยังไงนะครับการนับคะแนนเสียงกำหนดไว้ในข้อสิบสี่นะครับของกฎกระทรวงนะครับก็คือสมาชิกหนึ่งรายของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมีอัตราส่วนคะแนนเสียงเท่ากับอัตราส่วนค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและจัดการสาธารณูปโภคนั่นคืออะไร ต้องอธิบายก่อนจริงๆในส่วนนี้มันก็มีคำอธิบายใน หนังสือเอกสารคู่มือของกรมที่ดินนะมีชื่อว่าการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรที่ มีการจัดพิมพ์โดยสำนักส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กรมที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า น่าจะราวกันยายน นะครับ ก็มีการทำหนังสือเวียนไปยังหน่วยงานราชการต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับ เช่นสำนักงานที่ดินทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหน่วยงานที่สังกัดมหาดไทยนะครับ สำนักงานจังหวัดซึ่งเป็นศาลากลางจังหวัดนะครับเพื่อเนื่องจากตัวคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดในแต่ละจังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนั้นนะครับดังนั้นหนังสือตัวนี้ก็ต้องเวียนไปที่ศาลากลางจังหวัดด้วยเนื่องจากประธานนะครับก็ต้องรู้ ข้อมูลในส่วนนี้นะครับไม่งั้น ไม่สามารถประชุมหรือพิจารณาหรือตัดสินอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้นะครับก็ เป็นการอธิบายและทำความเข้าใจให้กับทางประชาชนโดยทั่วไปกัลยาณมิตรรวมถึงผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามช่องมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดขึ้นเป็นปีที่แปดแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ติดตามรับชมที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ก็คลิปทุกคลิปวิดีโอนะครับที่จะทำ เป็น timelapse นะครับย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ ขอกำลังใจจากผู้ติดตามรับชมนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับให้กับทางผม และก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนข้อมูลหรือประสบการณ์ต่างๆที่คิดว่าน่าสนใจที่จะนำมาเผยแพร่และถ่ายทอดให้กับผู้ติดตามรับชมนะครับอันนี้ก็ย้อนกลับมานะครับในส่วนของการนับองค์ประชุม การนับองค์ประชุมนะครับในส่วนของเมื่อเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแล้วนะครับกำหนดไว้ใน กฎกระทรวงอย่างที่ผมบอกก็คือในข้อสิบสามก็คือในกรณีที่ ข้อบังคับล้อจากกฎกระทรวงมาก็ใช้หนึ่งในสามของจำนวนเสียงของสมาชิกหรือข้อบังคับของนิติบุคคลอาจจะกำหนดเป็นจำนวน แปลงก็ได้อย่างเช่นณปัจจุบันก็จะเห็นมีกำหนดหนึ่งในสี่ หนึ่งในห้าของจำนวนรายหรือของจำนวนเสียงลงคะแนนก็สามารถทำได้นะครับในส่วนของข้อบังคับ คือดูกฎกระทรวงเป็นหลักก่อนในข้อสิบสามแล้วก็มาดูในข้อบังคับในส่วนขององค์ประชุมนะมันขัดหรือแย้งกันไหมถ้ามันขัดหรือแย้งก็ไปใช้บังคับตามกฎกระทรวงนะครับนี่เป็นลำดับของการไล่กฎหมายก่อน นะครับดังนั้น เมื่อองค์ประชุมครบ นะครับก็ต้องมีการประกาศสถานะการประชุมเกิดขึ้นว่าขณะนี้มีผู้มาประชุมได้จำนวนตามที่กำหนดในข้อบังคับและกฎกระทรวงแล้วสามารถเปิดประชุมได้อย่างเงี้ยก็จะมีผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมนะครับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนั่นก็คือประธานกรรมการนะครับของคณะกรรมการ หมู่บ้านจัดสรรนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับหลายๆที่ไปล้อของคอนโดมาใช้คำว่าคณะกรรมการนิติบุคคลอันนี้ผิดนะครับกฎหมายระบุคณะกรรมการที่เป็น Board of Director นะครับของนิติบุคคลประเภทบ้านจัดสรรไว้ว่าคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรนะครับต้องใช้คำที่กฎหมายกำหนดนะครับเนื่องจากมันจะมีระเบียบกรมที่ดินที่เกี่ยวข้องและบทบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคำว่าคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรนะครับทั้งสิ้นนะครับอย่าไปใช้อุตริไป เอาของคอนโดมานะครับสามารถนำมา apply ปรับปรุงได้เฉพาะเคสเฉพาะกรณีนะครับ อย่าง บางแห่งที่ผมเห็นมีการไประบุในส่วนของผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรซึ่งในตัวพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินไม่มีระบบระบุไว้นะครับอันนี้ก็เป็นการอุตริอีกจริงๆมีตำแหน่งเขาเรียกว่าผู้จัดการหมู่บ้านหรือ Village Manager หรือ Housing Manager นะครับซึ่ง มันไม่มี บทบัญญัติบังคับหรือกำหนดคุณสมบัติไว้นะครับก็เป็นไปตามสัญญาว่าจ้างนะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ในส่วนของ การพิจารณาในการแก้ไขกฎหมายในฉบับที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าจะมีการบัญญัตินะครับให้มีผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือไม่นะครับซึ่งมันเป็นคนละเคสคนละส่วนของคอนโดนะครับ และของเราก็ไม่ได้ใช้ หลักการเหมือนกับของต่างประเทศนะถ้าท่านที่ชมคลิปผมในต่างประเทศจะบังคับเหมือนของคอนโดหรืออาคารชุดก็คือบังคับจดทะเบียนเป็นนิติตั้งแต่ต้น นะครับซึ่งในของอาคารชุดต้องจดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุดต้องจดทะเบียนผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดเพื่อเป็นตัวแทนตามกฎหมายนะครับทำการออกหนังสือปลอดหนี้ให้กับห้องชุดทุกห้อง นะครับเขาเรียกว่าทำหนังสือปลอดหนี้ครั้งแรกแล้วถึงจะสามารถโอนห้องชุดห้องแรกเพื่อจำหน่ายได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราไปดูตามโชว์รูมตามอะไรพวกนี้ที่ขายคอนโดนะครับก็เป็นการจองห้องชุดไว้ นะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับก็เป็นกระบวนการเพื่อทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในต่างประเทศนะครับรวมถึงของหลักการของคอนโดก็คือเป็นการจัดตั้งนิติบุคคลก่อนยังไม่มีคณะกรรมการมีแค่ผู้จัดการนิติบุคคลนะครับเพื่อดำเนินการให้เป็นตัวแทน นะครับแต่ในของประเทศไทยเราเรา ใช้เกณฑ์สาธารณูปโภคอย่างที่ผมบอกก็คือหากสาธารณูปโภคที่เขาขออนุญาตไว้อย่างเช่นถนนทางเท้าฝาบ่อรั้วโครงการซุ้มป้อมป้ายป้อมรปภระบบต่างๆที่ขออนุญาตไว้ตามข้อกำหนดการจัดสรรที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยและพาณิชยกรรมนะครับแล้วก็ข้อกำหนดการจัดสรรที่ดินของจังหวัดกำหนดไว้ นะครับว่าต้องมีอะไรบ้างและเขาจัดสร้างได้ครบถ้วนปุ๊บเขาก็ต้องเชิญคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดเข้ามาตรวจนะครับว่าครบถ้วนจริงถึงอนุญาตให้ถอนค้ำ ประกันการก่อสร้างนะครับและก็กฎหมายบังคับให้เขาวางเงินค้ำประกันการบำรุงรักษามีหน้าที่ดูแล ต่อไปจากวันที่ถอนค้ำประกันการก่อสร้างอีกหนึ่งปีนะครับถึงจะเข้าสู่กระบวนการที่จะเตรียมความพร้อมในการเป็นนิติบุคคลนะครับครบหนึ่งปีที่ดูแลก็ต้องมีการเชิญอนุกรรมการเข้ามาตรวจเป็นครั้งที่สามนะครับรวมถึงมี third party เป็นลักษณะการตรวจ third party มีตัวแทนลูกบ้าน อ่าเป็นฝ่ายที่หนึ่งตัวแทนโครงการฝ่ายที่สองและอนุกรรมการนะครับเป็นการตรวจสามฝ่ายเพื่อมาตรวจดูว่า ระบบสาธารณูปโภคนี้มันคงสภาพการใช้งานได้ดีไหม นะครับมีการนำไปเปลี่ยนแปลงประเภทหรือการใช้ประโยชน์อย่างอื่นหรือไม่อันเป็นการริดรอนสิทธิหรือประโยชน์ของผู้ซื้อบ้านจัดสรรนะครับก็เป็นหลักการ ที่กฎหมายบังคับไว้นะครับเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อคุ้มครองสิทธินะครับของผู้ซื้อบ้านจัดสรรเป็นการโดยเฉพาะอันนี้ก็ขอย้อนกลับมาอันนี้เป็นการเกริ่นนำนะครับเป็นการประมวลจากหลายๆคลิป นี้ในส่วนของการนับองค์เมื่อนับองค์ประชุมและนะครับก็ดำเนินการประชุมตามวาระ อันนี้ในส่วนของการนับคะแนนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับการนับคะแนนจะเกิดขึ้นในกรณีที่ เมื่อองค์ประชุม มีการกำหนดในข้อบังคับว่า คิดจากจำนวนคะแนนเสียงมันก็จะคิดตั้งแต่การนับองค์เลยนะครับเป็นการคิดคะแนนเสียงของสมาชิกด้วยนะครับแต่จริงๆส่วนใหญ่ก็คิดตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ เฉพาะ วาระที่มีการพิจารณาและต้องมีการลงมติเท่านั้นนะครับจึงมีการนับคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นในการนับคะแนนเสียง ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ที่ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับ แล้วมันถูกกำหนดไว้ในกฎกระทรวงข้อสิบสี่นะครับ กำหนดไว้ว่า ให้สมาชิกหนึ่งรายมีอัตรามีอัตราคะแนนเสียงเท่ากับอัตราส่วนค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการจัดการสาธารณูปโภค นั่นหมายความว่า สมาชิกรายหนึ่ง นะครับมีพื้นที่อยู่สี่สิบตารางวา มีอัตราค่าส่วนกลางที่ที่ประชุมใหญ่รับรองอยู่ที่ห้าสิบบาทก็ต้องเอาห้าสิบคูณสี่สิบตารางวา ผลเป็นเท่าไหร่นั่นคืออัตราส่วนคะแนนเสียงและคืออัตราค่าส่วนกลางที่เขาต้องจ่ายรายเดือนนะครับเอาง่ายๆโดยสรุปก็คืออัตราค่าส่วนกลางที่มีการรับรองในที่ประชุมใหญ่แล้วนะครับจะถือว่าเป็น อัตราส่วนคะแนนเสียงนะครับของสมาชิกรายนั้นนะครับอาจจะแตกต่างจากของคอนโดที่คนเข้าใจผิดก็ไปกำหนดในข้อบังคับว่าอาจจะใช้หนึ่งแปลงหนึ่งเสียงอันนี้ผิดเพราะว่าในตัวกฎกระทรวงไม่ได้กำหนดไว้นะครับในข้อนี้ว่าเว้นแต่ข้อบังคับจะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นดังนั้นจะต้องถือตามกฎกระทรวงในข้อสิบสี่นี้เป็นหลักนะครับอย่าไปอุตรินะครับในการร่างที่มันพิสดาร นะครับ อ่าและสองมันจะแตกต่างจากของอาคารชุดหรือคอนโดนะครับเนื่องจากของคอนโดหรืออาคารชุดใช้การนับจากพื้นที่ห้องชุดนะครับที่ปรากฏในหนังสืออชสองจะมีการกำหนดเลยว่าในห้องชุดมีพื้นที่กี่ตารางเมตรอันนั้นคือเป็นอัตราส่วนกรรมสิทธิ์หรืออัตราส่วนคะแนนเสียงของคอนโดนะครับ อันนั้นจะเอามาปนกับของหมู่บ้านไม่ได้หมู่บ้านมันจะเพิ่มขึ้นก็คือต้องเอาค่าส่วนกลางไปคูณนะครับมันจะเป็นคะแนนเสียงจากสมาชิกแต่ละรายนะครับแล้วมันจะทำให้การนับคะแนนเสียงนับองค์ประชุมมีความถูกต้องนะครับซึ่งการนับ นับโดยคน โดยมนุษย์ ย่อมเกิดความผิดพลาดนะครับณปัจจุบันนี้ถ้าโดยประสบการณ์ผมผมก็ใช้ เขาเรียกว่าเครื่องมือนะครับทางดิจิตอลผมก็ใช้ถ้าเป็นแมนนวลผมก็ใช้ Excel มาคำนวณนะครับแล้วก็ทำไฟล์ไว้มีขนาดพื้นที่มีอัตราส่วนคะแนนเสียงอยู่แล้วนะครับก็มานั่งกรอกเอาตามใบโหวตมานั่งกรอกนั่งติ๊กตามช่องอะไรพวกนี้มันจะคำนวณออกมาว่าการลงคะแนนเสียงมีกี่คะแนนนะครับ หรือบางส่วนก็ใช้ระบบ เอ ไอ หรือใช้แอปพลิเคชันนะครับที่มีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่การเลือกใช้ นะครับที่จะนำมา apply ให้การประชุมใหญ่นะครับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอาคารชุดนะครับเกิดประสิทธิผลสูงสุดนะครับมีการนับองค์ประชุมถูกต้องมีการนับคะแนนเสียงถูกต้องนะครับเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้วันนี้ก็สมควรแก่เวลาและอาจจะยาวสักนิดหนึ่ง ยี่สิบห้า นาทีเสร็จแล้วนะครับผมเอ็ม กัณฑโชค นิราศภัยนะครับและช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีชื่อ M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูผ่านแพลตฟอร์มทางโซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage YouTube TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และขออนุญาตสวัสดีครับ